สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล สคส.หรือ PDPC ขานรับนโยบาย DE เดินหน้าทำงานในเชิงรุก ยกระดับมาตรฐานการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล สู่ระดับสากล พร้อมสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ด้วยการเปิดเวทีระดับนานาชาติ จัดเสวนาสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับกฎหมายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ระดับนานาชาติ PDPA International Conference 2024 Key Global Trend in Data Privacy เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนชาวไทยและต่างชาติ ร่วมกันป้องกัน ระวัง เข้าใจ การละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล ภายใต้แคมเปญ Take Control of Your Data ตะโกนให้โลกรู้ข้อมูลส่วนตัวสำคัญที่สุด โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย PDPA จากหลายประเทศทั่วโลกเข้าร่วมเสวนา ถกประเด็นข้อสงสัย พร้อมให้ข้อมูลความรู้แบบเต็ม นอกจากนี้ นายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานในงานแถลงข่าว และกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ Key Global Trend in Data Privacy
ก็การจัดงานในวันนี้นะครับเป็นงานสัมมนาระดับนานาชาติด้วยนะครับที่สำคัญคือสาระสำคัญของงานนั้นเป็นการสร้างความตระหนักรู้แล้วก็สร้างความสำคัญของกฎหมาย PDPA นะเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เปิดเผยข้อมูลที่เกินความจำเป็นก็ดีที่ไม่ควรเปิดเผยก็ดีเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายให้ได้ทางใดทางหนึ่งแล้วก็ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ย มิจฉาชีพเนี่ยอาจจะนำไปใช้ประโยชน์ในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนได้เพราะนั้นการ จัดงานในวันนี้ก็เป็นการสร้างให้ความสำคัญแล้วก็เป็นการสร้าง ในเวทีนี้จะมีช่วง2ช่วงด้วยกันนะครับช่วงเช้าและช่วงบ่าย ซึ่งเป็นเวทีให้ความรู้แล้วก็ จะบอกถึงขั้นตอนในการเก็บรักษาข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็กฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องนะในเรื่องนี้นะครับ วันนี้ต้องยอมรับว่า มีการใช้เรื่องของ AI เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเลียนเสียงก็ดี หรือเรียนรู้พฤติกรรมต่างๆก็ดีเนี่ย ของผู้บริโภคของประชาชนนี่แล้วนำกลับมาหลอกลวงพี่น้องประชาชน ในเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงเองและทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ได้บูรณาการงานร่วมกันนะครับไม่เฉพาะแต่เรื่องของ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับแต่เป็นเรื่องที่ สำนักงานป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์นะคณะกรรมการป้องกันเนี่ย จะต้องดำเนินการเรื่องนี้นะครับแล้วก็หาวิธี ใช้เครื่องมือใหม่ๆในการที่จะปกป้องแล้วก็ในการที่จะจับ มิจฉาชีพเหล่านั้นคืองานวันนี้เป็นการประชุมที่ระดับนานาชาตินะครับแล้วก็การ แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันและกันนี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การทำเรื่องนี้ได้นี่จำเป็นต้องมีกฎหมายนะครับแล้วก็ทำได้เฉพาะที่มีความจำเป็นเท่านั้น เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นการสัมมนาแล้วก็จะนำไปสู่กระบวนการ ที่จะแก้ไขปรับปรุงในเรื่องของข้อบกพร่องจุดอ่อนต่างๆต่อไปด้วยคือในส่วนการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยวันนี้เราได้ทำความรู้ความเข้าใจกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด นะครับเราได้มีการอบรมสัมมนา หน่วยงานของราชการเนี่ยแทบจะทุกหน่วยงานแล้วนะครับ แล้วก็หน่วยงานภาคเอกชนเนี่ย ที่เป็นหน่วยงานใหญ่ๆแล้วก็มีข้อมูลส่วนบุคคลจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธนาคาร เรื่องของสมาคมประกันภัย แล้วก็หน่วยงานทุกหน่วยงานที่มีข้อมูลจำนวนมากนี่เราได้พบปะแล้ว นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ถ้าสังเกตตัวเลขนะครับตัวเลขที่เกิดจากการ สูญเสียเสียหายแฮ็กข้อมูลเนี่ยวันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีครับว่าข้อมูลลดลง อย่างมีนัยสำคัญนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราต้องทำการป้องกันต่อไปนะครับแล้วก็หากตรวจพบเนี่ยต้องเรียนว่ามีโทษด้วยนะครับหน่วยงานใด ผู้คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือหน่วยงานใดเนี่ยที่ปล่อยให้ข้อมูล เกิดความเสียหายเนี่ยจะต้องมีโทษรับผิดด้วยนะครับอันนี้วันนี้เรามีความพร้อมนะ ผมกล้าพูดคำนี้เนื่องจากว่าตัวเลขที่เราได้ตรวจสอบดูนะมีลดลงอย่างมีนัยสำคัญเหลือแค่เปอร์เซ็นต์กว่าเองที่มีข้อผิดพลาดนะครับซึ่งเราได้แก้ไขอยู่ จากเดิมเนี่ย ตัวเลขนี่สูง ประมาณเท่าไหร่ประมาณ 30% วันนี้เหลือแค่เปอร์เซ็นต์กว่า โอกาสที่จะสูญเสียข้อมูลเนี่ย เพราะนั้นแล้วนี่เรายังไม่หยุดนะครับ ส่วนการทำงานร่วมกับต่างประเทศนี่เราก็ต้องมีการทำงานร่วมกันนะครับ ในเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะให้ดร.เก่งซึ่งท่านเป็นเลขาธิการเนี่ยได้ขยายความเพิ่มเติมนะ
ครับในส่วนของความร่วมมือของต่างประเทศนะครับในงานนี้ก็มีการเชิญ ผู้เชี่ยวชาญนะจาก ประเทศสิงคโปร์นะครับจากหลายๆจากประเทศอาเซียนมาหารือกันนะครับในส่วนของการให้ความรู้การที่จะส่งข้อมูลข้ามพรมแดนให้ถูกต้องตามกฎหมาย PDPA แล้วก็กฎหมายของ การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของในประเทศอาเซียนนะครับก็เป็นหลักสากลตรงนี้ก็มีการ มีผู้เชี่ยวชาญที่จะมานำเสนอแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาแชร์ประสบการณ์ให้ผู้เข้าร่วมฟังนะครับในส่วนของช่วงบ่ายก็จะเป็นเรื่องของการสัมมนาเกี่ยวกับ AI ครับซึ่งอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้นำเรียนว่าปัจจุบันก็มีการนำเอา AI มาใช้เยอะมากนะครับแล้วก็อนาคตต้องมีการทำเรียกว่าข้อกำหนดมาตรฐานต่างๆนะครับในการที่จะใช้ เครื่องไม้เครื่องมือ เพราะว่าในการที่จะใช้ตอนนี้ก็มีถ้าเราเอาเครื่องข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะเข้าไปในเครื่องไม้เครื่องมือของ AI เนี่ยเราก็ต้องกังวลแล้วว่าข้อมูลหลุดไปใน AI นั้นไหมนะฮะอนาคตต้องมีการทำเรื่องของมาตรฐานนะฮะข้อกำหนดต่างๆ ที่จะต้องมีการทำเขาเรียกว่า ทำให้ข้อมูลเป็นข้อมูลนิรนามก่อนที่จะไปใช้เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ ซึ่งสำนักงานก็จะทำงานร่วมกับนะฮะอันนี้เป็นข้อ เป็น ข้อกำหนดในระดับมาตรฐานระดับสากลนะครับ ก็จะประสานกับทางของ ประเทศสิงคโปร์แล้วก็กลุ่มในประเทศอาเซียนนะครับในช่วยกันในดูของแชร์ในประสบการณ์ในส่วนของมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับ AI เพื่อที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับ การมาตรฐานของประเทศไทยต่อไปครับ
คือเป้าหมายระยะสั้นแล้วกันนะครับระยะสั้นนี่เราต้องสร้างความตระหนักรู้ให้กับหน่วยงานทุกหน่วยงาน นะครับในเรื่องของการให้ความสำคัญเรื่องการคุ้มครอง ข้อมูลส่วนบุคคล เรามีเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ต้องรับผิดชอบตรงนี้แล้วก็ ชี้แจงไปให้กับหน่วยงานต่างๆแล้วนะครับส่วนในระยะยาวเนี่ย ขณะนี้เนี่ยทาง PDPC เองเนี่ยได้พยายามที่จะดูกฎหมายเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับแล้วก็ปรับปรุงกฎหมาย ให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่า ได้มีข้อกำหนดไว้ว่านี่ภายในระยะเวลา 5 ปีเนี่ย ถ้าเห็นว่ากฎหมายที่มีผลบังคับใช้ไปแล้วเนี่ย อาจจะทำให้ต้องมีไม่ทันสมัยหรือล้าสมัยต้องมีการปรับปรุงซึ่งกฎหมายฉบับนี้ออกมาตั้งแต่ปี 2022 ก็คือประมาณร่วม 5 ปีแล้ว นะหลายปีแล้วนะฮะเพราะนั้นอาจจะมีความจำเป็นต้องมีการแก้ไขปรับปรุงในอนาคตนะครับ สถาบันคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยที่เราเรียกว่า PDPC เนี่ยเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลตรงนี้อยู่แล้ว หากพี่น้องประชาชนมีความสงสัยว่าข้อมูลของตนเอง หรือหน่วยงานของตนเองนี่ถูกละเมิดนะครับสามารถมาให้เราตรวจสอบได้นะครับเรามีหน่วยงานที่เรียกว่า Eagle Eye ทำงานตลอดเวลาแจ้งเรามาแล้วก็มารับการตรวจสอบ หรือท่านสงสัยก็ดีหรือท่านถูกแฮ็กข้อมูลแล้วเนี่ยก็มาให้เราตรวจสอบว่ามันรั่วตรงไหนอะไรตรงไหนเรามีวิธีการตรวจสอบและขอบอกพี่น้องประชาชนว่าขอให้มีความมั่นใจนะครับว่า เราได้ทำงานปกป้องข้อมูลของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ พยายามไม่ให้เกิดข้อมูลรั่วไหลออกไปอย่างเด็ดขาดเพราะเป็นข้อมูลที่มิจฉาชีพเนี่ย อาจจะไปใช้ประโยชน์ในอนาคตได้เป็นเรื่องที่ทาง สถาบันเนี่ยทางหน่วยงานนี่ต้องแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบด้วย ผมว่าการประชาสัมพันธ์นี่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง เพราะว่าวันนี้เนี่ย สังเกตได้ง่ายๆว่า หลายหน่วยงานเนี่ยไม่ว่าจะองค์กรภาครัฐหรือภาคเอกชนเองเนี่ย มีการขอข้อมูลจากพี่น้องประชาชนโดยเกินความจำเป็น นะเรื่องนี้ต้องเรามีความจำเป็นที่ต้องบอกว่า ขอให้เฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับไม่ใช่ขอข้อมูลประชาชนอะไรก็ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ย ในเรื่องนี้เนี่ยจะต้องมีการอบรมแล้วก็เพิ่มทักษะตลอดเวลานะครับ